สวัสดีค่ะวันนี้ หนูจะมาทำคุกกี้วานิลล่านะคะ
นูเทลล่านะคะค่ะ มี
อุปกรณ์ก็มีไข่ไก่
ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ
แล้วก็มีวูเทลล่าแล้วก็แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ถ้วยแล้วก็ช้อนค่ะ
นูเทลล่า ค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอน
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เอาช้อนมาตอกไข่ค่ะ
อ่าโอเค ค่อยๆนะคะ อย่าให้ไข่แดงแตกนะคะ โอเคค่ะ
อันนี้รูใหญ่แล้วนะ
ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ โอเค
วิสวยอ่ะ
โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาแยกไข่แดงกันนะคะ
แยกไข่แดงนะคะอ่ะใช่
ค่ะ อ่า ใช้ช้อนตักไข่แดงมาใส่ในนี้เลยค่ะ
วิไข่แดงสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ใส่เลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนที่สองตักนูเทลล่าลงไปกี่ช้อนคะ
สอง สามช้อนโต๊ะค่ะ
สามช้อนค่ะ หนึ่ง อ่ะค่อยๆตักค่ะ
หนึ่ง
ตักลงไปในไข่แดงนะคะ ค่อยๆค่ะ อ่ะ
สอง
อ่าสองค่ะ เอาอย่าล้นค่ะลูก อย่าล้นค่ะ เอาให้พอดีช้อน อ่าสองค่ะ สอง
สามฉันก็ไข่แดงมาก
โอเค เอาตักอีกช้อนนึงค่ะ
มันเป็นช้อนเลยสามไปด้วยกัน
ค่อยๆค่ะ
สาม
อ่าสามช้อนค่ะ ไม่ต้องเยอะอย่าล้นค่ะ
แบบนี้
โอเคค่ะโอเค อ่า โอเค เสร็จแล้วก็คนค่ะคนใช้ช้อนคนเลยค่ะ
แล้วก็
คนเลยค่ะไข่แดงกับนูเทลล่าให้เข้ากันค่ะ
ไม่ช้อนเลยเหรอ ใส่อะไรก่อนเลย
ค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคน
แล้วก็ใส่แป้งนั่น
ค่อยๆคนนะ ค่อยๆคนให้เข้ากันให้หมดค่ะ โอเคนะค่อยๆคนลูก
มันเหนียวขึ้นอ่ะ
อ่า เหนียวไม่เป็นไร ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาใส่แป้งอเนกประสงค์สามช้อนนะคะ
ค่ะ
ตอนต่อไปใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปสามช้อนนะคะ
สามช้อนหนึ่ง
หนึ่งค่อยๆใส่ค่ะ สอง
แล้วก็ สอง แล้วก็สาม
ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอละค่ะ
อันนี้นะ
ค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะคนจนเข้ากันนะคะ อ่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วมันจะเหนียว
เหนียวหนืด
จนปั้นได้ใช่ไหมคะ
ปั้นได้
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกันนะคะ
หนูจะปั้นลูกนี้ก็แล้วกันเท่านี้นะ
ปั้นเป็น เป็นกลมๆค่ะ แล้วก็
กลมกลม
กดแบนๆอ่ากลมๆก่อนค่ะ
กลมกลม กลมกลม
อ่า กลมๆก่อนนะคะ แล้วกดให้แบน
แบบนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่นูเทลล่าลงไปตรงกลาง เดี๋ยวหนูเปิดฝา ป้าเปิดฝาให้หน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวหนูตักนูเทลล่านี่ค่ะ เอาช้อนใหม่ เอาช้อนใหม่ค่ะ
ต้น
อ่า อ่า ตักนูเทลล่าใส่ไปนิดนึงตรงกลางค่ะลูก
นิดนึงตรงกลาง
เอาไข่ขาวออกไปเลยก็ได้ นิดเดียวค่ะ นิดเดียว
นิดเดียว
ว่าเดี๋ยวไส้นั่น นูเทลล่าลงไปแล้วเราก็เอาไปทำปั้นกลมเหมือนเดิมค่ะ ทำกลมก่อนค่ะ ทำกลม ห่อเข้ามาค่ะ
ห่อจีบเข้ามา
ห่อเข้ามาค่ะ ห่อเข้ามาค่ะลูก
นี่จะห่อแบบนี้
ห่อ อ่า ห่อให้ปิด
อย่าให้ไส้มันทะลักออกมา
ช็อกโกแลตอะค่ะ อย่าให้ไส้ทะลักอะค่ะ แล้วก็ปั้นกลมค่ะลูก ปั้นกลม
แล้วก็ปั้นกลมเหรอ
ค่ะ ปั้นกลมๆเลยค่ะ ปั้นกลมๆนะคะ ปั้นให้กลมเลยค่ะ เออ อย่าให้ไส้มันออกมานะคะ กลมๆ มันจะได้กลมๆแบบนี้นะคะ คุกกี้นูเทลล่าแล้วเรามาวางบนถาด ไม่ต้องแผ่เอาวางกลมๆ วางบนถาดไว้นะคะ โอเคทำก้อนต่อไปค่ะ
แล้วก็ทำลูกที่สอง
ใช่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ
มันก็จะเหนียว
แล้วก็ทำก้อนต่อไป อ่าทำก้อนต่อไปเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องเปิดฝานูเทลล่าเหมือนเดิม
อีกแล้วก็เปิดทิ้งไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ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 
นี่
ค่ะ อ่ะปั้นนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบแล้วเดี๋ยวไปเข้าเตาอบกันค่ะ
ค่ะ ปั้นเสร็จแล้วแล้วก็จะเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะ
ค่ะ เดินไปเลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เอาเข้าเตาอบให้นะคะ
แล้วก็
โอเค อ่า เดี๋ยวเข้าให้ค่ะ เดี๋ยวเข้าเตาอบนะคะ
เข้าเตาอบแล้วนะคะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เราเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ พักจนเย็นแต่ว่าตอนนี้มันเย็นหมดแล้ว
เย็นแล้วแล้วก็เอามาใส่จานนะคะ
เราตักใส่ จานกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆหยิบ
คุกกี้มันก็แข็งหมดแล้วนะ
อ่า มันเย็นแล้วมันก็จะแข็งขึ้นใช่ไหมคะ
เฮ้ย
โอ้ ค่อยๆหยิบค่ะ
โอ๊ย
หยิบค่ะ ค่ะ อ่าไหนดูซิคุกกี้เป็นไงบ้างหน้าตา
ชิมเลยชิมเลย
ว้าวอ่าไหนเราชิมดูสิคะเป็นยังไงบ้างกรอบไหม อืมนิ่มๆอร่อย
กรอบอร่อยมาก
โอเคค่ะ เยี่ยม
มีไส้
มีไส้นูเทลล่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะเยี่ยมไหมคะ
อร่อย
เยี่ยมไหมคะ โอเคค่ะ